มาค่ะพี่น้องคะ แซ่บแล้วกันนะจ้า ทุกคน
ไปไปหรอก
วันนี้นะคะปากกะจิทำน้ำยาขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ ปลาย่างค่ะพี่น้องในตู้เย็นนะคะเนาะกินปลาย่างแม่ในตู้เย็นเดี๋ยวจะแจงน้ำพริกน้ำผักนะคะพี่น้องค่ะน้ำผักปลาย่างนะคะใส่ตีนไก่นะคะใส่เกลือนะคะพี่น้องค่ะไปดูกันเลยจ้าต้มข้าวหน่อค่ะพี่น้องค่ะ ต้มให้เปื่อยนะคะทุกคน ต้มให้เปื่อยค่ะถึงปลาย่างนะคะ จังหมกข้าว เครื่องตามเมาค่ะพี่น้องค่ะใส่โกโก้ไฟค่ะพี่น้องค่ะ ต่อกันเนาะ เดี๋ยวค่ะทุกคน ปลาย่างเข้าไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำน้ำยากันเลยค่ะทุกคน เครื่องเทศเท่าไหร่หมดแล้วค่ะพี่น้อง เกลือลงไปค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องลงไปจ้า ใส่ไปลงไปเยอะๆจ้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ นัวค่ะเอานัวๆเลยจ้าพี่น้อง สูตรลงไปค่ะพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าดีปัดในปรุงก้อนนะคะพี่น้องน้ำส่วนในเครื่องมันปัดล่อน้ำเดือดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงน้ำนัวค่ะพี่น้อง ตีนไก่เข้ากันแล้วค่ะพี่น้องเลือดเท่ากับต้มเรียบร้อยค่ะพี่น้องล่อใส่หม้ออย่างเดียวจ้า น้ำตาลตัดเข้มนิดนึงค่ะพี่น้องนะ จังกลมกลม เพิ่มความนัวเข้าไปอีกค่ะ ใส่เครื่องเข้าลงไปจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน น้ำยานะคะปลาย่างนะคะทุกคนค่ะ เป็นทุกอย่างค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เอาเครื่องเอาลงไปเลยจ้ะทุกคน นัวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มเกลือนะคะชูรสปลาแดกเข้าค่ะพี่น้องเข้าไปอีกบนนัวให้มันหุงไปค่ะพี่น้องค่ะ ดู แซ่บนัวแซ่บนัวค่ะทุกคนน้ำยาข้นๆนะคะทุกคน หม้อใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักโรยหนาค่ะพี่น้อง มาจากกินน้ำกันเด้อวันนี้ ค่ะพี่น้องค่ะ นัวๆค่ะพี่น้องมากินน้ำกันจ้า ตักให้ย่ายนะคะให้คุณแม่นะคะพี่น้องค่ะ จุๆไปเลยค่ะทุกคน จุๆให้นางแซ่บๆนะคะพี่น้องค่ะ มามามาดิ
เขากินแล้วได้เบียร์นั่น เขากินแล้ว